ส่องเทรนด์ธุรกิจมาแรงปี 2024 เมกะเทรนด์มีอะไรบ้าง เทรนด์สินค้ารักโลกที่ทุกธุรกิจต้องยึดเป็นหลัก เพราะผู้บริโภคยุคนี้และยุคต่อไปไม่ได้คำนึงถึงแค่ประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการจะบริโภคสินค้าที่มาจากธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ธุรกิจต้องให้ความสนใจคือ ลดการทำลายสิ่งแวดล้อม ลดการสูญเสีย ลดปริมาณขยะ การรีไซเคิลจากบรรจุภัณฑ์ต่างๆ การใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นต้น เป็นความภาคภูมิใจของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์ เป็นภาพลักษณ์ขององค์กร เป็นภาพลักษณ์ของผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นธุรกิจที่มีอนาคต เทรนด์สินค้าสุขภาพ สิ่งที่ธุรกิจต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ คือ ส่วนประกอบของสินค้าหรือบริการ all of the good none of the bad มีแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ปราศจากสิ่งที่เป็นโทษต่อร่างกาย ปลอดภัยมีงานวิจัยรับรอง เช่น บรรจุภัณฑ์อาหาร เสริมอาหาร เครื่องสำอาง ครีมบำรุง ที่ต้องออกแบบให้มีการสัมผัสน้อยที่สุด ไม่มีสารปนเปื้อน มีมาตรฐานความปลอดภัย มาตรฐานการผลิตระดับสูง เป็นที่ยอมรับจากคนทั่วโลก FDA NSF 6S เป็นต้น Trend Aging Society จากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติในทุกประเทศ อายุเฉลี่ยของประชากรทั่วโลกมีมากขึ้น คนแก่หรือผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์เหมือนคนยุคก่อน มีศักยภาพทำสิ่งต่างๆ มากมาย และดูแลตัวเองเป็นอย่างดี มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการดูแลสุขภาพที่ต้นเหตุในระดับยีนมากขึ้น มีความเป็นตัวของตัวเองมากกว่าตามกระแส ธุรกิจจึงจำเป็นจะต้องมีจุดยืน มีความชัดเจน มีความแตกต่าง มีนวัตกรรม ในสินค้าหรือบริการเพื่อแก้ปัญหาตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างตรงจุด เทรนด์ AI เทคโนโลยีล้ำสมัย AI มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากในยุคปัจจุบันและในอนาคต ใครที่เป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์หรือนำ AI มาใช้ได้ก่อน ย่อมเกิดประโยชน์ก่อน และเติบโตเป็นผู้นำได้ในอนาคต เมื่อ AI มีประโยชน์ต่อผู้ประกอบการอย่างมาก มนุษย์จึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้มากขึ้น Reskill Upskill เพื่อเป็นผู้นำผู้ใช้ ไม่ใช่คนที่ถูก disrupt หรือถูก AI เข้ามาแทนที่ เทรนด์ Pet Parents จากสถิติการเกิดใหม่ของประชากรโลกที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด คนโสดคนที่ไม่แต่งงานก็มีมากขึ้น สัตว์เลี้ยงจึงเข้ามามีบทบาทกับคนยุคปัจจุบันและในยุคอนาคตมากยิ่งขึ้น จึงเกิดเม็ดเงินมหาศาลในอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสัตวแพทย์ อาหารสัตว์ เครื่องเล่นต่างๆ และนี่คือ 5 เทรนด์ธุรกิจที่มาแรงและน่าลงทุนปี 2024 ถ้าเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกเป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ